โอเคครับ อันนี้ รับตรวจเช็คกล่อง CAS3 CAS4 นะครับ BM นะครับ ก็ ตัวนี้เราเช็คนะครับก็Data นะครับ ข้อมูล แฟลชแล้วก็ EEPROM นะครับ D4 นะครับ ก็คือ ตัวนี้ขึ้นก็คือข้อมูลปกตินะครับCAN นะครับ CAN มีการกระพริบนะครับ ก็ การสื่อสารสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ดอกกุญแจนะครับ ก็ เดี๋ยววางลงนะครับ มีเสียง ก็คือดอกนี้ลงเรียบร้อยนะครับ ดอกลงสมบูรณ์นะครับ โอเคครับผม ก็รับตรวจเช็คกล่อง CAS3 CAS4 นะครับ เพื่อความมั่นใจในการเปลี่ยนนะครับ